ตอนนี้ทักษิณก็พยายามแสดงแสงยานุภาพพยายามจิ้มจุ่มเข้าออกเข้าออกเข้าออกอะไรผมเชื่ออย่างนั้นนะคงจะเข้าออกเข้าออกไปเรื่อยๆนะครับแต่เขาหนีไปเลยเนี่ย คนที่จะลำบากมากที่สุดก็คือลูกสาวเขาเองฮะจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรนะช่วงนี้ก็ดังเดินสายไปไหนก็ทักษิณทักษิณทักษิณไปหมด หลังจากที่เดินสายหาเสียงนะมาที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูน นะฮะแล้วก็เดินทางไปจังหวัดเชียงรายเพื่อทำการหาเสียงเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ทำงานไม่ได้ไปเที่ยว อ๋อ
ใครใครเชิญท่านไปครับท่านพบใครครับท่าน
ต้องขอบคุณศาลอาญานะครับที่หลังจากยื่นคำร้องขอเดินทางนอกราชอาณาจักรท่านก็ให้นัดไต่สวน พยานซึ่งทางทางท่านทักษิณเนี่ยได้เตรียมพยานมาสองปากก็เป็นท่านท่านเองแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงการการต่างประเทศ
ครับ
ประเทศที่ไปก็คือเป็นประเทศมาเลเซียนะครับตามคำเชิญของประธานอาเซียนผมบอกได้เท่านี้นอกนั้นเป็นเป็นเรื่องของ เรื่องของ ระเบียบหรือเป็นเรื่องของวาระการประชุมหรือเป็นเรื่องของภายในซึ่งเป็นความลับนะครับผมไม่อยู่ในฐานะที่จะร่วมรู้ได้นะครับ
เหตุผลที่ศาลท่านอนุญาตให้มีคำสั่งให้ท่านออกนอกราชอาณาจักรได้ด้วยเหตุผลใดบ้าง
โดยย่อก็คือศาลเห็นว่าวัน ที่ขออนุญาตเนี่ยนะครับหนึ่งไม่กระทบต่อการพิจารณาคดีของศาล
ครับ
แล้วก็สองจำเลยสามารถแสดงเหตุผลและเหตุจำเป็นนะครับในการที่จะไปร่วมประชุม ที่ต่างประเทศเนื่องจากมีพยานหลักฐานสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นหนังสือเชิญของประธานอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระเบียบต่างๆที่ได้พูดคุยกันนะครับแล้วประกอบกับว่าการอนุญาตออกไปในครั้งนี้ที่ท่านออกไปเนี่ยไปทำเพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติ ที่สำคัญนะครับเดี๋ยวหลายคนจะเห็นว่าท่านไปเนี่ยไปทำเป็นตัวแทนของรัฐบาลหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่มีผลผูกพันกับรัฐบาลนะครับ
โดยเห็นว่ามีการวางหลักประกันไว้ด้วยใช่ไหมครับ
วางหลักประกันทั้งหมดห้าล้านบาทครับศาลท่านก็อนุญาตแล้วก็ศาลให้มารายงานตัวภายในสามวันนับแต่วันที่กลับมาในราชอาณาจักร
ยาก
ครับก็คือ
ท่าน
ครับสรุปท่านไปวันที่สองกับสามกุมภาพันธ์
แต่คุณทักษิณนี่ข้อหาทุจริตทั้งนั้นเลย
อืม
นะทุกคดีเนี่ยทุจริตหมดแล้วคนเราไปเชื่อไปฟังได้ไง
ค่ะ
นะครับ นะนักโทษเหล่านี้เที่ยวไปขึ้นเวทีนู่นขึ้นเวทีนั้นเอ๊ะสื่อต่างๆยังไปยกย่องอีกนะผมแล้วหมดศรัทธาไอ้สื่อต่างๆนี่เลยที่ไปยกย่องนักโทษ หรือนักโทษมันยัดเงินเข้าไปให้สปอนเซอร์สื่อต่างๆเหล่านั้นนะถึงออกข่าวกันได้ทุกวันน่ะ
ที่น่าสนใจวันนั้นก็คือว่า คุณทักษิณใส่เสื้อเหลืองนะ นะครับแล้วก็แจ็คเก็ตทับคุณอุ๊งอิ๊งนี่เสื้อแดงแป๊ด นะครับก็เข้าเทศกาลตรุษจีน วันนี้เนี่ยนะครับมีการปราศัยที่จังหวัดเชียงราย แน่นอนที่สุดเรื่องการปลุกคนเสื้อแดงนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่คุณทักษิณใส่เสื้อเหลืองอ๋อยเลย บนเวทีเพียงแค่คนเดียว และก็พูดเรื่องราวต่างๆ
คณะกรรมการการเลือกตั้งฮะโดยประธานกกตก็ยืนยันฮะการหาเสียงของทักษิณการหาเสียงของช่อการหาเสียงของธนาธร นะไม่มีความผิด สามารถเดินหาเสียงได้ นะครับถึงแม้ว่าจะมีกฎข้อบังคับว่าจะต้องเป็นคนที่เป็นคนพื้นที่จะต้องมีบัตรประชาชนนะจะต้องมีภูมิลำเนาในเขตที่มีการเลือกตั้งก็ตามแต่ปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าสามารถดำเนินการได้ซึ่งเรื่องนี้ถ้าใครไป ร้องเรียนก็กกตก็ต้องมีความรับผิดชอบในประเด็นดังกล่าวในขณะที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะก็บอกว่า ก่อนหน้านั้นสมัย ก้าวไกล นะฮะ ก็กกตก็ยืนยันฮะว่าสามารถดำเนินการได้ทำให้ธนาธรช่อปิยบุตรก็เดินสายหาเสียง นะครับในนามของพรรคก้าวไกลมาแล้วก่อนหน้านั้น แต่ประเด็นไฮไลท์วันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการที่ทักษิณ ไปขอศาล นะครับ ในคดีมาตราหนึ่งสองคือดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ปรากฏว่าอยู่ระหว่างรอการพิจารณา นะครับทักษิณนะไปขอศาลบอกว่าจะต้องเดินทางไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศมาเลเซียในวันที่สองและวันที่สามกุมภาพันธ์ เพื่อทำการประชุมกับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียอันวาอิบราฮิมนะก่อนหน้านั้นก็มีการเจอกัน ที่บริเวณพรมแดนนะที่บริเวณเกาะหลีเป๊ะจังหวัดพัทลุงมาแล้วรอบหนึ่ง นะครับคราวนี้ทักษิณพารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของพรรคเพื่อไทยนะครับเดินทางไปเป็นสักขีพยานยืนยันว่าทักษิณจำเป็นจะต้องเดินทางไปเจรจา นะกับทางมาเลเซียเดินทางไปเพื่อที่จะเจรจา รอบนี้ทักษิณเท่านั้นจำเป็นจะต้องเดินทางไปนะโดยอัยการเนี่ย ไม่คัดค้านนะเห็นด้วยทางโจทก์คืออัยการเห็นด้วยว่าสามารถให้ไปได้ไม่คัดค้าน ทางศาล ก็เลยปล่อยให้เดินทางไปนะนักวิเคราะห์ทั้งหลายมองโอ้ยไปงานนี้ไม่กลับแน่นอนเสี่ยงนะที่ทักษิณจะหนี นะนักวิเคราะห์ก็มั่นใจคนส่วนใหญ่ก็มั่นใจว่าทักษิณหนีแน่นอนเพราะสถานการณ์จนถึงขณะนี้โดยเฉพาะเหตุการณ์ชั้นสิบสี่กำลังบีบรัดทักษิณอย่างเต็มเหนียวนะครับศาลอยู่ระหว่างการพิจารณารับคำร้องหรือไม่รับคำร้องกรณีชาญชัย อดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์ไปร้อง ให้ศาลทำการไต่สวน ในกรณีที่ ทั้งกรมคุกนะฮะ แล้วก็ทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ละเมิดอำนาจศาลนะฮะย้ายตัว ทักษิณเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ได้มีการขออนุญาตศาลนะซึ่งคดีเนี่ยไวถ้าศาลรับขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือจะมีการไต่สวนทันทีพอมีการไต่สวนทันทีเนี่ยแป๊บเดียวฮะวันเดียวจบเลยม้วนเดียวจบเลย นะในประเด็นดังกล่าวว่าจะมีการออกหมายขังหรือไม่มีการออกหมายขัง ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้สถานการณ์ของเขาอยู่ ด้วยความตึงเครียด ตอนนี้ทักษิณก็พยายามแสดงแสงยานุภาพพยายามจิ้มจุ่มเข้าออกเข้าออกเข้าออกอะไรผมเชื่ออย่างนั้นนะคงจะเข้าออกเข้าออกไปเรื่อยๆนะครับแต่เขาหนีไปเลยเนี่ย คนที่จะลำบากมากที่สุดก็คือลูกสาวเขาเองฮะจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ห้าสอง และ ห้าสามนะเมษาจาจนและพฤษภาตะเลงเพลิงที่กลุ่มเสื้อแดงเผากรุงเทพมหานคร ปี หกสอง นะฮะที่มีการบุกพระบรมมหาราชวังและปี หกสาม เช่นกันนะก็ปรากฏว่าตอนนั้นทักษิณและครอบครัวเดินทางออกนอกประเทศหมด <coughs> นะครับแต่รอบนี้ มีลูกสาวตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี ผมว่าตัวประกันยังอยู่นะอะไรอะไรก็ง่ายมากขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใจากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ข้าแผ่นดินเอาไว้ เอาประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะ อยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ต้องประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรักอย่างจงรักตายอย่างภักดีตายอย่างภักดีหนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม